ไม่ต้องตกใจ พี่แค่เตรียมอุปกรณ์ น้องจะรีบหนีไปไหน เช้าวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 เวลาประมาณ 10 โมงตรง ผู้กำกับยักษ์สั่งให้รองก๋วยคุมเข้ม ลุยนโยบายตำรวจภูธรภาค 2 ปิดจุดเสี่ยงแนวชายแดน ตำรวจคลองลึกไม่รอช้า ตั้งจุดตรวจจุดสกัด ทั้งป้องกันอาชญากรรม และกวดขันวินัยจราจร แต่แล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังจัดด่านตามปกติ มีรถกระบะโตโยต้าสีน้ำเงิน ขับเข้ามาใกล้จุดตรวจ แต่พอเห็นตำรวจกลับเร่งเครื่องพุ่งหนี พฤติกรรมแบบนี้ชัดเจน มีพิรุธ พันตำรวจตรีดีรศักดิ์ ดอนดี หรือที่ใครๆ รู้จักในชื่อ สารวัตรจ่อย อินฟลูชื่อดัง ไม่รอให้หลุดมือ รีบบึ่งรถออกไล่ตามทันที พร้อมประสานกำลังเสริม ช่วยสกัด ไม่กี่อึดใจ เจ้าหน้าที่สามารถสกัดจับรถต้องสงสัยไว้ได้สำเร็จ คนขับคือนายวันชัย อายุ 43 ปี ชาวอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว จากการตรวจค้นพบของกลาง ยาไอซ์ น้ำหนัก 0.591 กรัม ยาบ้า 4 เม็ด และผลตรวจปัสสาวะจากโรงพยาบาล พบสารเสพติดในร่างกายชัดเจน นายวันชัยรับสารภาพว่าเพิ่งเสพยามา และกำลังจะไปทำธุระ แต่พอเห็นด่าน กลัว เลยตัดสินใจหลบหนี เจ้าหน้าที่จึงแจ้ง 3 ข้อหา ครอบครองยาเสพติด เสพยาเสพติด ขับขี่ยานพาหนะขณะมีสารเสพติดในร่างกาย แม้จะเป็นผู้ต้องหา แต่ตำรวจคลองลึกไม่ลืมหัวใจของความเป็นมนุษย์ เมื่อทราบว่านายวันชัยยังไม่ได้กินข้าว ตำรวจจราจรเลยแบ่งกับข้าวที่เตรียมไว้กินเอง ให้นายวันชัยพร้อมน้ำดื่ม เพื่อให้ร่างกายพร้อมก่อนเข้าสู่กระบวนการสอบสวน ตำรวจคลองลึกยังคงมุ่งมั่นป้องกันอาชญากรรม และดูแลความปลอดภัยของประชาชน สถานีตำรวจภูธรคลองลึก